สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านคำหล้าไม้เก่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมไม้กระดานไม้แดงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไม้กระดานไม้แดงนะครับ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่6นิ้วนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะยาวอยู่ที่420เซนติเมตรหรือว่า4เมตรนะครับถ้าเป็นศอกก็เป็น8ศอกครับ ตัวนี้จะเป็นไม้เก่านะครับ ไม้ที่ผ่าจากเสานะครับเสาไม้เก่า ก็คือจะใช้เป็นเสาแบบนี้นะฮะมาผ่า ให้เป็นไม้กระดานนะครับก็ จะไม่มีข้อดีก็คือจะไม่มีรอยตะปูนะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นเสาจากบ้านเก่าครับ ที่รื้อมานะฮะ ก็มาผ่าให้เป็นแผ่นนะครับ ก็จะผ่าให้ได้ความหนาที่1นิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ความยาวก็ จะมี4เมตร5เมตรนะครับ อันนี้5เมตรนะครับก็จะมีตั้งแต่2เมตรถึง5เมตรนะครับความยาว หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ เป็นตารางเมตรก็ทางร้านก็คำนวณให้ได้นะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ ก็ ช่องทางการติดต่อก็จะมีทางเพจนะครับ เพจร้านคำหล้าไม้เก่าครับ ครับแล้วก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0899119425 นะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้เลยครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ของคุณคำล่านะครับ ก็จะเป็น ส่วนกองข้างๆกันก็จะเป็นไม้เต็งนะครับไม้ตะแบกครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นไม้ตะแบกหน้า7นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้า7นะครับไม้แดง ไม้แดงหน้า7ครับก็จะมีหน้า6หน้า7ครับอยู่ในกองนี้ก็อยากได้ขนาดเท่าไหร่ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ ครับก็จะมีหน้า8ก็มีฮะนี่ฮะหน้า8ครับ ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยฮะ กองนี้ก็จะเป็น12นิ้วนะครับก็คือ1ฟุตครับกว้าง1ฟุต ยาวก็3เมตร50นะครับ ก็จะมีไม้แดงไม้เต็ง ครับตรงกองนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แดงนะครับนี่คือยาว2เมตร30ก็คือ230เซนติเมตรนะครับ นี่อันนี้หน้าประมาณ7นิ้วครับ ครับผม ก็จะมีกองนี้ครับถัดมาอีกหน่อยก็เป็นไม้เต็งนะครับกองนี้ ขนาด15นิ้วนะครับ ใครสนใจหรือว่าหาอยู่ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ครับจะมี12 13 14 15นะครับ ลองสอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจร้านคำหล้าไม้เก่าหรือว่า ทางไลน์ก็ได้ครับไลน์ 0899119425 ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกกองหนึ่งฮะ อันนี้ก็จะเป็นไม้2สีนะครับ นี่ฮะ ก็จะกว้างประมาณ4นิ้วนะครับแล้วก็หนาประมาณ2นิ้วครับ ตัวนี้ก็เอาไปใช้ทำวงกบได้ครับทำประตูก็ได้ครับหรือว่าทำขาเก้าอี้ขาโต๊ะ ก็ได้นะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นไม้แดงครับที่ผ่าจากเสาเหมือนกันนะฮะ ก็จะผ่าเป็นไซส์2-4นะครับ ก็คือ2นิ้วคูณ4นิ้วนะครับ ก็จะมีไม้กระดานอยู่ด้วยฮะตัวนี้8นิ้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ประมาณ2เมตรนะครับความยาว ครับหรือว่าท่านไหนกำลังหาเสากลมเสาเหลี่ยมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีไม้แดงไม้เต็ง หรือว่าไม้มะค่าแต้นะครับไม้มะค่าแต้ก็จะออกเป็นสีคล้ำๆอย่างนี้ฮะสีเข้มครับส่วนไม้เต็งก็อย่างนี้ฮะเป็นออกสีเหลืองเต็งไทยนะครับ หรือว่าไม้แดงก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม้แดง ก็จะมีเสากลมแล้วก็เสาเหลี่ยมนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ไม้หน้า2ไม้หน้า3ครับใช้ทำเป็น ไม้แปรได้ครับ ครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ความยาวจะอยู่ที่1.90 เมตร 2 เมตรนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ฮะ ใครอยากได้ยาวขนาดเท่าไหร่หรือว่าขนาดกี่ตารางเมตรก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นไม้หน้า5นะครับ ก็ขนาดความหนาก็ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับหรือว่านิ้วกว่าๆครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นไม้จากเสาผ่าเหมือนกันฮะประมาณ1นิ้วครับ เฉลี่ยก็คือหน้า5ครับตัวกองนี้ หรือว่าจะหน้าใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นกองนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณหน้า7ถึงหน้า8นะครับ ความหนาก็จะอยู่ที่ นิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับ อันนี้ก็ถึง2นิ้วครับตัวนี้ ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไม้แดงครับ2 เมตร 10 24ไม้ออมเป็นไม้แดงครับตัวนี้ หนา1นิ้วหนานิ้วครึ่งครับ หนานิ้วครึ่ง กว้าง4นิ้วนะครับ เป็นไม้แดงยาวก็190เซน200เซน ครับประมาณนี้ฮะ200 250ก็มีครับ อ๋อตัวนี้จะเป็นไม้เต็งนะครับกองนี้ ไม้เต็งไทยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นความยาว1.60 เมตร 1.90 เมตรนะครับ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ประมาณ1.80 เมตรครับ1.50 เมตร ความกว้างก็6นิ้วครับ เป็นไม้เสาผ่าครับตัวนี้ ไม้เสาผ่าครับสวยๆเลยครับ ก็จะไม่มีรอยตะปูนะครับแต่ว่าอาจจะมีรอยแตกนิดนึงนะฮะแต่ว่าทางร้านก็จะโป๊ขัดให้เรียบร้อยเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกกองหนึ่งนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่2เมตร2เมตร70 3เมตร2เมตร50ครับก็ ลองสอบถามเข้ามาได้ฮะต้องการขนาดความยาวเท่าไหร่หรือว่าหน้ากว้างเท่าไหร่ครับ อันนี้สอบถามได้เลยฮะ นี่ครับ เป็นไม้แดงไม้เสาผ่านะครับตัวนี้ไม้กระดาน หรือว่าไม้นิ้วครึ่งไม้2นิ้วก็ลองสอบถามเข้ามาครับ ครับผม ก็ร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลตำบลบางแพนะฮะ นี่ครับป้ายก็จะเป็นสีน้ำเงินครับ ถ้ามองเห็นตรงปั๊มก็จะเห็นถึงร้านแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ